อ๋อเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะอายุ36ปีปัจจุบันเดียทำงานอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ทำงานบริษัทค่ะ
อ๋ออยู่บริษัทนะคะก็เป็นพนักงานบริษัทนะคะน้องเดีย
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ก่อนหน้านี้ค่ะน้องน้องเดียทำไมถึงอยากลดน้ำหนักอะคะ
ก็คือหนูอะค่ะ เออจากหนูเมื่อก่อนหนูเคยตัวเล็กๆใช่ไหมคะแล้วพอเวลามีน้องอะค่ะหนูก็ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากเสื้อที่เคยใส่ตัวเล็กๆไซส์ S หรือไซส์ M มันเป็นไซส์ L แล้วก็มันก็เริ่มอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วหนูก็ ใต้ขาที่มันเคยใต้ขามันก็เริ่มเจ็บค่ะ สุขภาพก็เริ่มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อืมเหมือนเป็นอะไรนะคะ
เออ
เอ็นหรืออะไรนะคะ
ใช่ค่ะ เอ็นเขาเรียกเอ็นใต้เท้ามาค่ะมันน่าจะอักเสบ
เอ็น อักเสบก็คือเหมือนมันรับน้ำหนักเยอะหรือเปล่าคะมันเลยแบบเออเกิดอาการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เราเคยเคยเรียนมาเนาะค่ะก็มีปัญหาสุขภาพด้วยแล้วก็อึดอัดเพราะว่าหลังเป็นคุณแม่เนี่ยน้ำหนักก็ไม่ลงเลยใช่ไหมคะ
น่า ใช่ ใช่ ไม่ลงเลยค่ะ
ค่ะแล้ว น้องเดียเคยพอเป็นอย่างเงี้ยเคยหาวิธีลดน้ำหนักด้วยวิธีไหนมาบ้างคะ
หนูเมื่อก่อนหนูเคยกินยาชนิดหนึ่งอะค่ะแล้วหนูกินไปได้แค่สองเม็ด หนูเหมือนแบบ มันหายใจไม่ค่อยสะดวกอะค่ะเหมือนมันอึดเหมือนมันหายใจไม่ออกอะค่ะหนูก็เลยเลิกกินอันนั้นแล้วก็มากินอีกทีหนึ่งเป็นโกโก้โกโก้ที่เขาหนักกันนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อที่เขาขายโกโก้ลดน้ำหนักกันใช่ไหมคะ
นั่นแหละ ใช่ ใช่ค่ะ
ดาราหรือแบบเขาออกมาเป็นแบบ
ใช่ค่ะ นั่น
ขายกันเยอะมากเลยเนาะซึ่งจริง
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
แล้วลดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ หนูก็ยัง
ลดไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคก็คือจริงๆแล้วยาลดน้ำหนักเนี่ยหลายๆคนก็เคยลองเนาะพี่เองก็เคยลองนะคะเคยลองกินตอนช่วงมีแบบ อยากผอมอะมันจะใจสั่นเนาะแล้วมันไม่หิว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วมีคนเคยรู้จักก็เสียชีวิตด้วยนะคะคือกินยาเนี่ยอันตรายมากๆเลยเนาะ อ่าโอเคก็เคยลองหาวิธีลดมาแล้วเนาะทำไม่ได้แล้วทีเนี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใครเป็นคนแนะนำอะคะแล้วรู้จักโปรแกรมเราได้ยังไงนะคะ
คุณหมอค่ะคุณหมอเป็นคนแนะนำค่ะเพราะว่าคุณแม่หนูอะค่ะเป็นคนไข้ของคุณหมอมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนว่า หนูก็พาแม่ไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดี คุณหมออาจจะเห็นว่า ไปกี่ครั้งก็อาจจะเริ่มใหญ่ใหญ่ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็เลยแนะนำว่า มีอันนี้จะมีโปรแกรมนี้โปรแกรมนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อคุณหมอแนะนำเนาะเพราะว่าก็เป็นลูกค้าเป็นคนไข้เป็นคุณแม่เป็นคนไข้ของคุณหมอก็เลยเชื่อแบบง่ายๆตัดสินใจเลยไหมคะเห็นเป็นคุณหมอแนะนำ
ใช่ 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 ก็ เดือนหนึ่ง <laughs> ประมาณเดือนหนึ่งก็ตัดสินใจค่ะ
อ๋อค่ะก็หนึ่งเดือนก็ตัดสินใจเนาะ ก็ พอ อ่า ตัดสินใจลงโปรแกรมเลยนะคะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะดูอย่างนี้เหมือนไม่อ้วนเลยนะคะแบบเอ๊ะอ้วนเคยอ้วนด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูพิงพุงเยอะพุงมันเยอะพุงมันใหญ่
ลดไปได้กี่กิโลนะคะทั้งหมด
10 โลค่ะ
10 กิโลนะคะกี่เดือนคะ
2 เดือนค่ะพี่
อ๋อ2 เดือนได้10 กิโลโอ้โหแบบเยอะมากเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ จากแขนใหญ่ๆก็แขนก็เหลือเล็กลงหน้าก็เหลือเล็กลง
อืมเพราะว่าที่เจอกันล่าสุดคือน้องเดียแบบเป็นคนที่ตัวสูงนะคะแล้วก็แบบดูไม่อ้วนเลยอะค่ะ ดูไม่ใช่คนอ้วนเลยเนาะแต่ว่าดู before รูปจากรูปหน้าเนี่ยแบบ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วจริงๆอ่ะไม่มีรูปสมัยตอนไม่มีรูปโพสต์เลยนะคะไม่เคยโพสต์อะไรใน
ใช่
Facebook เลยเพราะอะไรอะคะ
มันก็คือแบบว่าหนูก็ไม่กล้าเนาะพี่ตัวใหญ่เงี้ยใครจะมาโพสต์เนาะหนูไม่ได้มั่นใจมันก็คือเราก็ไม่ได้มั่นใจแล้ว
ก็คือ ค่ะ
ใช่ มันขาดความมั่นใจ
ก็คือพอเราไม่มีรูปไม่มั่นใจเรารู้สึกว่าเราอ้วนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ลงรู่ปใช่ไหมคะเนี่ยคนอ้วนจะเป็นกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยลงรูปตัวเองพอผอมปุ๊บเป็นยังไงคะ
อืมอันนี้ก็โพสต์อยู่ค่ะ
โพสต์ทุกวันใช่ไหมคะเออฟินฟินค่ะก็นะคะก็ดูจากภาพแล้วนี่คือลด10 กิโลเนี่ยลดได้เยอะมากๆเลยนะคะอืม มันทำไมมันไปข้างหน้างงจัง <laughs> นะคะก็แขนเล็กมาก เมื่อก่อนใส่คลุม เมื่อกี้เห็นรูปแล้วแอบแอบเห็นรูปแล้วหารูปไม่ค่อยมีรูปตอนอ้วนเลยนะคะแบบคือไม่ถ่ายจริงๆอ่ะไม่เห็นรูป
ไม่มี
ค่ะ แล้วทีนี้ข้อต่อไปนะคะก็คือพอเราลดแล้วอะค่ะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยประทับใจอะไรมากที่สุดเหรอคะแบบฟินมากๆเลยค่ะมีอะไรบ้างที่เราประทับใจแบบเฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ประทับใจที่สุดคือใต้ขาที่หนูเคยเจ็บอยู่อะมันหายไปเลยตอนโดยที่หนูไม่รู้เลยว่ามันหายไปตอนไหน
อื
เราไม่ได้สังเกตเลยว่าเออว่ามันไม่มันหายไปแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะคือมันหายเลยมันใช่ค่ะแล้วก็รูปร่างหนูมันก็เปลี่ยนไป
ม ค่ะ อืม เปลี่ยนไปดังรูป
จากไซส์ L
เอาดังรูปเลยใช่ไหมคะแค่2
ใช่ L
เดือนเปลี่ยนได้ขนาดนี้เนาะมันก็ Amazing แล้วเนาะคือจากคนพุง
ใช่ ใช่
กลมๆป่องๆอะค่ะเหมือนแบบเป็นโรคอะไรสักอย่างเนาะแล้วไอ้ใต้เท้าที่เป็นแบบเอ็นอักเสบอะไรอย่างเงี้ยข้อเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พุงป่อง ใช่ ใช่
คือโรคพวกเนี้ยค่ะถ้าคนไม่เป็นอะเขาจะไม่รู้ว่าอาการเนี่ยมันจะทำให้เราแบบกังวลอะว่าเราเป็นอะไรเนาะเวลาเราเจ็บจุดจุดใดของร่างกายเนี่ยเราก็จะกังวลตลอดเวลา
มันหาย ใช่
แล้วเราก็จะไม่มีความสุขอะค่ะว่าเราเป็นโรคอะไรเราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมอันเนี้ยเข้าใจมากเลย
ใช่เวลาเดินมันก็ มันมันเดินแล้วมันไม่อยากเดินอะเหมือนแบบมันเจ็บแล้วก็ เราก็ทำให้เราแบบไม่ค่อยอยากเดินไม่ค่อยอยากไปไหน
อืมแล้วก็กระทบต่อการทำงานเราไหมใช้ชีวิตเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
กระทบด้วยเนาะค่ะ ก็เนี่ยก็เป็นผลลัพธ์ที่ ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งหุ่นใหม่นะคะแล้วก็เหมือนดูเด็กลงเยอะด้วยนะคะทำอะไรก็จะคล่องตัวขึ้นแล้วก็สวยขึ้นด้วยนะคะก็ ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้แล้วอะค่ะอยากให้น้องเดียค่ะ ฝากอะไรถึง คนที่เข้ามาดู มาชมวันนี้ค่ะคนใหม่ๆแล้วก็คนที่กำลังตัดสินใจอะค่ะว่าโปรแกรมเนี้ย ตัดสินใจแล้วดียังไงอะค่ะ
หนูหนูฝากคนที่แบบกำลังที่จะตัดสินใจหรือว่าคิดจะตัดสินใจเลยนะคะเพราะว่าหนูอะค่ะขณะที่เจ็บขาก็คือยังได้สุขภาพกลับมาที่ดีแล้วก็
อืมอืม
หุ่นก็ดีด้วยค่ะ
อืม อืม
อืม ก็
ครับ
สุขภาพดีหุ่นดีกับ
ใช่ ใช่
ค่าโปรแกรมเนี่ยก็เป็นค่าอาหารเนาะ แบบ
ใช่ค่ะ
เป็นอาหารที่แบบ
เหมือนเราซื้ออาหารล่วงหน้าอะไรเงี้ย
ครบ ครบห้าหมู่แล้วได้สุขภาพได้หุ่นใหม่เหมือนเด็กลงอะค่ะซึ่งจริงเราไปเสียเงินอย่างอื่นแล้วแบบหมดเยอะกว่านี้อีกเนาะอืมก็ขอขอบคุณน้องเดียมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์คุณค่าในวันนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะขอบคุณน้องเดียมากๆค่ะ
ใช่